เอาละครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเรามา โหลดมาครับ WarZ กันดีกว่านะครับมาก็คือเดี๋ยวเราเข้าเว็บนี้มานะครับมันก็จะมี ให้โหลดนะครับมีลิงก์ให้โหลดแล้วเราก็โหลดอะไรเรียบร้อยนะครับมันจะติดไวรัสหน่อยก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับมันไม่มีไวรัสหรอกนะ โอเคอันนี้ผมสมมติว่าผมโหลดไฟล์นี้มาเสร็จแล้วนะครับกดคลิกเข้าไปนี่ นี่ครับโหลดไฟล์นี้มาก่อนนะแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยครับ อ่า นี่ครับแล้วกด double click เลยครับท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้คือไปติดตั้งตัวเกมนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์มอ WarZ เป็นแบบ mod นะครับโอเคเราติดตั้งเลยนะ เป็นเหมือนติดตั้งทั่วไปเลยนะครับ ของ พี ซี นะคือโหลดตัวเกมตามนี้ก็เล่นได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราโหลดแป๊บนึง เอ้าน้ำแข็งมาอร่อยเหมือนกันเนี่ย โอเคระหว่างรอผมกินน้ำแข็งไปนะครับ น้ำแข็งกับน้ำโค้กนะครับโอเคเสร็จละ นี่ครับมันก็จะไม่อยู่นี่นะครับโอเคเอากดเข้าไปเลย เพื่อทำการเปิดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสมัครรหัสผ่านหรือว่าอะไรกันอีกนะครับ วิธีการสมัครรหัสผ่านนะครับมันก็จะมีอีกนะครับก็โอเค นี่ user กับรหัสผ่านเราไป register กันก่อนนะครับนี่กดที่ register มานะครับก็ใส่ชื่อในเกม ผมจะตั้งชื่อในเกมเป็น god th แค่นี้ก็พอนะรหัสผ่านโอเคไปจุด รหัสผ่านโอเคเราตั้งมาเลยนะครับ ก่อนรหัสผ่านอีกรอบนึง อีเมลนะครับ อีเมลเป็นอันนี้แล้วกัน อาร์ ดี หนึ่งแล้วกันอ่ะ โอเค อันนี้เราก็ตั้งเลยแล้วแต่เราเลยนะ ว่าเราจะตั้งอะไรนะครับ ฉันยอมรับเงื่อนไขโอเค เรียบร้อยสมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มากรอก username ที่เราสมัครเมื่อกี้ไปนะครับอันนี้ผมเข้าครั้งแรกเลยนะครับ โอเคแล้วก็รหัส password ที่เรากรอกไป ล็อกอินได้เลยเห็นไหมก็เสร็จแล้วคือเข้าง่ายมากนะครับเซิร์ฟนี้ นี่ครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือโหลดมาเลยก็ติดตั้งเล่นได้เลย ชิวๆ นะครับเห็นไหมชิวๆผมก็ชิวผมก็กินโค้กไปด้วยเห็นไหมชิวเกิน คือเราก็รีวิวแบบชิวๆเกินนะ นี่ครับแล้วก็ เออเข้าสู่ระบบไปเลย เพื่อเอาไว้เติมกงเติมเกมนะครับผมก็จะดูด้วยว่ามีอะไรให้เติมบ้างไหม นะครับ ผมก็อยากจะเติมเกมเหมือนกันนะนี่ เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับเห็นไหมได้แล้ว ไม่เคยโอเคพอแล้วก็ ดูร้านค้าครับว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง พรีเมียมเจ็ดวันมีอันนี้อะไรอ่ะ เป็นยศนะเซตเอาไปเซตนะครับ สองพันห้า เป็นเซตเอออันนี้เป็นเซตนะครับโอเค โอเคกด play ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทักหาแอดมินกัน ว่ากำลังเข้าอะไรเงี้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะระวังได้ทุกคนเกรียนจัดอ่ะ โอเค วิวก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ maximum โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ เกมผมถึงกับค้างเลยอ่ะ โอเค สักครู่สักครู่นะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเราทักหาแอดมินก่อนว่า กำลังเข้าเซิร์ฟวันนี้แม่ผมทักมานะ โอเค นี่เข้าเซิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวกัน off แล้วก็อันนี้คือ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ มาโอเคครับ ตอนนี้มีคน on อยู่ที่สิบเอ็ดคนเลยถือว่าสุดจัด นี่คือเป็นของในตัวเราเนาะ นี่คือเห็นอยู่ผมอยู่ไปแล้วโอเคอัดอยู่ โอเคอะ อันนี้เป็นอะไรอะ เป็นตู้เซฟนะครับอันนี้เป็นถังขยะรีไซเคิลนะครับอันนี้ถือว่าดีมากของฟรีมารับกัน ของฟรีแล้วก็ของฟรีทุกๆหนึ่งวันอันนี้คืออะไร กล่องของพร้อมเล่นเฮ้ย คือสุดมากนะกล่องของพร้อมเล่นนะครับ ใช้เลยเซสกา โอเคใส่เลย นี่คืออะไรอ่ะ กระเป๋าเลเวลหนึ่งเลเวลสองโอเค แล้วก็มีอาหารนะครับอันไหน damage เยอะกว่าอันนี้ damage เยอะกว่า โอเค ประมาณนี้ครับแล้วก็ลองดูปืน คุณสามารถซื้อปืนในอาณาเขตนี้ได้โอเค นี่เป็นกล่อง craft นะครับ เพิ่มความจุนะ นี่คืออะไรอ่ะอ้อเกาะเลเวลหนึ่ง เกาะเลเวลสามเลยว่ะ โต๊ะ craft เพิ่มกระสุนเอาแม็ก เอาปืนบวกแม็กเพิ่มกระสุน ปืนบวกแม็ก คืออะไรวะปืนบอกแม็กแล้วใครเนี่ย ถือกระบองคิดประเทศเหรออันนี้รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์นะครับคลิกขวาเพื่ออ่านนะครับ กดหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็สามารถเซเวเกิร์กได้เลยนะครับ กล่องบริจาคให้คนจนนะครับ มีใครบริจาคป่าวะ โอ้เซิร์ฟนี้ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเลยอ่ะ เนาะทุกคนไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวไปดูส่วนของโปรโมชั่นแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นเป็นเซตสามร้อยนะครับเซตนี้เซตสามร้อยแล้วก็เป็นเซตห้าร้อยนะครับ เซตไก่นะครับแล้วก็เป็นเซต สองพันบาทแล้วก็เป็นเซตอันนี้เซตแบบมีคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะครับเซตนี้ จำกัดห้าเซตเท่านั้นนะครับเซตนี้ โอเค อันนี้คือเป็น วิธีแก้ของ ยาไม่รวมกันนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการแบบทำยาไม่รวมกันอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็น quest ต่างๆนะ quest ต่างๆนะครับ เอาแม็กเอากระป๋องมาแลกปืนได้นะเนี่ยเอาของมาแลก เป็น quest นะครับนี่เห็นไหม แต่ของพวกนี้หาได้อะไรก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงนะครับน่าจะมีให้ฟาร์มกัน นี่ครับ quest ต่างๆเอามาแลกได้ นะครับอันนี้คือขายของเอา ก็จะเป็นพวกซื้อแม็กซื้ออะไรนะครับขายของทับช็อปน่าจะได้นะ ทับช็อปอะครับไม่ได้ด้วยไม่มียศ เนี่ยไปซื้อต่างๆ quest นะครับ quest เขาก็จะบอกให้กำจัดอะไรสิบตัวนะประมาณนั้น ไอ้มีเขาทักมาว่าอะไรอะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสอนฟาร์มกันด้วยนะครับสอนผู้เล่นใหม่เล่นเนาะอันนี้เป็นเซิร์ฟ mod นะ นี่ก็เป็นเลือด อะไรต่างๆรายละเอียดบอสต่างๆนะครับ จุดแรกของนะเอาไว้ trade กันได้ตรงนี้เข้าไป trade ได้นะครับ โอเค แล้วก็มีอีเวนต์ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นอะไรอะ map ฟาร์มสวรรค์นะครับตายของไม่ตกนะครับอันนี้ ความยากระดับ S บวกเลยเหรอ เราอัปเดตทางเราอัปเดตนะครับอันนี้ โอ้ รับ ของรับของเพาะยศ เฉพาะยศนะครับฟาร์มบอสเฉพาะยศนะครับพวกนี้ นี่เราเข้าไม่ได้นะมันต้องมีพรีเมียมนะครับ ถึงจะเข้าได้ โอเคเดี๋ยวเราไปหา พี พี Warp Warp ฟรีเหรอ สุ่มวาร์ปไปสุ่มวาร์ปดิ นี่เป็นแบบใหญ่นะครับ ไปแล้วเราก็ไปหาจุดฟาร์มกันดีกว่า นี่เป็นไง ว้าว น่ารักมาก นี่ไงซอมบี้ นี่คลิกขวานะครับยิง เฮ้ยมีแรงดีดด้วยว่ะทุกคน โคตรเท่ ยิงแล้วถอยหลังด้วยอ่ะ โอเค ไม่เห็นได้ปืนเลย อ๋อเหมือนของมันจะเข้าตัวให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเดินเก็บเนาะ คือดีอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เท่เกิน เท่เกิน เฮ้ยบอสปะน่ะ บอส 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 อันนั้นบอสครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราไปยิงบอสดีกว่าครับทุกคน ไปยิงบอส นี่ นี่ ตีตีง่ายกว่า ตีง่ายกว่า เอ้ย ซูเปอร์ซอมบี้ ล่อมันครับ อุ้ย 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 แล้วยากูสองช่องด้วยไง แป๊บนึงนะ ยิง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  อยากรู้ไหมครับว่าซูเปอร์ซอมบี้มัน drop อะไรนะครับ อยากรู้ไปดูกัน นี่ พิธียูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์จัด headshot ไหม headshot เออ headshot ยิงหัวดีกว่า headshot headshot เอ้ย ได้แล้ว ได้ของแล้ว ได้กล่องทอง โอเค เดี๋ยวมีซอมบี้แมงมุมอีกนะครับ กล่องทองได้อะไรวะ คลิกขวาไปใช้งาน ชึบ ได้ปืนอะ ได้ปืนเดียวกันเลยปืนสกา โคตรเจ๋งอะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปอีกทีนึง มันมีบอสแมงมุมด้วย เฮ้ยบอสแมงมุมแมงบักเว้ย โอ้แต่เลือดมันเยอะเกินนะเนี่ยเลือดห้าพัน ผมไม่ไหวมันหรอกว่ะ นี่ยิงไปยิงไปแล้วก็ฟาร์มทั่วไปครับ แล้วมันก็จะมีกล่องให้ด้วยนะกล่อง drop ตาม map นี่ครับกล่องพวกนี้ กดคลิกขวาที่กล่องได้เลยนะ นี่ตีไปเลยตีไปเลย นี่ครับในตามกล่องนี้ก็จะได้ของด้วยเห็นปะ ได้รับอะไรจากกล่องมันก็จะบอก นี่ ได้รับปืนสกานะครับเป็นสกาแบบ เข้มๆหน่อย ตอนนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรวะ นี่ครับเล่นก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบายครับทุกคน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 อะไรวะไปละ